สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ JinnyRetroGame นะครับวันนี้ เป็นวันก่อนวันสุดท้ายนะครับที่ทาง ร้านหนังสือการ์ตูนนะครับป่าการ์ตูนที่เดอะมอลล์บางกะปิจะปิดตัวลงนะครับ วันนี้ ของเริ่มทยอยเอาออกแล้วนะครับผมมาก็ชั้นนะครับอย่างที่เห็น นี่ฮะเป็นที่พื้นที่โล่งแล้วนะครับตอนนี้มีแค่บางสำนักพิมพ์ที่ยังไม่ได้เก็บหนังสือคืนนะครับ นี่ก็เป็นพื้นที่ที่ เริ่มทยอยเอาออกแล้วนะครับ น่าเสียดายจริงๆนะครับผม นี่ฮะมี2ล็อกที่เอาออกแล้วนะครับเป็นพื้นที่โล่ง ก็เหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งวันอาทิตย์นะครับวันนี้ผมมา วันเสาร์นะครับ เพื่อที่จะมาเก็บ วันพรุ่งนี้ผมคงไม่ได้มาแล้วนะครับวันนี้น่าจะมาเป็นวันสุดท้าย นะครับเพื่อมาสั่งลา กับร้านหนังสือการ์ตูนที่เปิดมากว่า27 ปีนะ เปิดมากว่า27 ปี ก็ไม่ต่อสัญญาแล้วนะครับ กับที่นี่ น่าเสียดาย นะครับ หนังสือการ์ตูน สำนักพิมพ์นี้นะครับบงกฎยังไม่ได้เก็บนะครับ โล่งโจ้ง ครับตอนนี้ก็ แทบไม่เหลืออะไรแล้วครับ สื่อการเรียนการสอนสำหรับเด็กก็มีนะครับ พรุ่งนี้วันสุดท้าย มาช่วยกันอุดหนุนนะครับ โล่งโจ้ง หนังสือเพลงก็ยังพอมีนะครับ หนังสือเพลงอมตะ เพื่อชีวิต ไดโนเสาร์ นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนมา กันเยอะเลยนะครับเพื่อที่จะมาซื้อกันเป็นครั้งสุดท้าย มาซื้อกันเป็นครั้งสุดท้าย นะครับผม เริ่มรื้อถอนออกไปหมดแล้วนะครับ ชั้นบนนี่เก็บหมดแล้วครับ เก็บหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
ก็เอาจริงนะเอาคนรุ่นใหม่จริงนะก็อ่านน้อยลงนะจริง
แล้วพรุ่งนี้ผมว่าน่าจะเอาออกเยอะกว่านี้นะครับผม อืม อืม เอาละครับก็ วันนี้วันสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายยังไง เรียนเชิญนะครับใครว่างก็มาเดินวันสุดท้ายกันนะครับก่อนที่จะไม่มีละตรงนี้ จบแล้วครับ ร้าน ในตำนานนะครับเอาละครับเดี๋ยวสัมภาษณ์กันสักหน่อยนะครับ ก็
ครับ
อันนี้เป็น ลูกค้าเก่าแก่เลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
สมัยตั้งแต่ยุคไหนครับเนี่ย
โอ้โฮ เมื่อ 10 10 กว่าปีที่แล้วใช่ๆ
สิบกว่าปีที่แล้วใช่ไหมครับ
10 กว่าปีที่แล้ว
รู้สึกยังไงบ้างฮะร้านจะไม่อยู่ละปิดละ
รู้สึกเศร้ามาก
<chuckles>
<chuckles> รู้สึกเศร้าเพราะว่าปกติเวลาเรามาเนี่ยเราก็จะมาแวะที่นี่ตลอดแวะมาซื้อล็อกนี้ล็อกนี้คือแต่ก่อนจะมีการ์ตูนแบบดีๆเต็มแล้วก็
อืมครับ อืม ครับผม
คือตั้งอ่านตั้งแต่สมัยยังเรียนอยู่อะแต่ว่าตอนนี้คือจบทำงานแล้วรู้สึกว่าเสียดายเพราะปกติเวลามาซื้อก็ซื้อ10-20เล่มเลยซื้อไป
อืม ครับ โอ้ อืม คือ
ก็รู้สึกใจหายครับใจหายใจหาย
<chuckles> คือวันนี้เป็นวันก่อนวันสุดท้ายพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว
ใช่พรุ่งนี้วันสุดท้าย
ก็เหมือนกับมาแล้วแบบโอ้โฮ รู้สึกเหมือนกับเสียใจนะแบบว่าไม่เหมือนกับโดนรื้อออกไปหมดเยอะเลยอะวันเนี้ยนะครับ
ใช่ใช่ใช่เสียใจมากครับคือร้านดีๆร้านที่แบบ
ครับผม ครับ
คือไม่
มันเป็นความทรงจำนะ
เออเนาะมัน
ยุค 90 ใช่ไหมครับ
ไม่น่าหายุค90ใช่เพราะจะมีตั้งแต่การ์ตูนสมัยตั้งแต่เราเด็กๆที่เราโตมาก็คือเรื่องแรกๆเลยก็จะเป็น
อืม ครับ
ก่อนวันพีซอีกก็จะเป็นเรื่อง
อาๆๆ
Slam Dunk เรื่อง Dragon Ball เรื่องอะไร
ครับ ครับ
สมัยนั้นแล้วก็พอมาก็จะเป็นมาพร้อมกับวันพีซก็จะเป็นวันพีซแล้วก็โคนัน
อืม อาๆๆใช่ๆ
อันนั้นก็จะเป็นการ์ตูนแล้วก็หลังจากวันพีซก็จะเป็นนารูโตะ
<chuckles>
แล้วก็จะมีหลายๆเรื่องที่โตพร้อมกันมาแล้วก็
อืมคือเหมือนไต่ยุคสมัยมาเรื่อยๆอะ
ใช่ๆแต่ยุคสมัยมาเรื่อย
อืมแล้วร้านนี้ก็อยู่ถึงตอน
ใช่ๆถึงตอนที่ว่า
<chuckles>
<tsk> เสียดายที่ไม่ได้อยู่ตอนที่ขายเล่มวันพีซเล่มจบ
ครับ อืมๆ
<tsk> เสียดายมาก
อืม One Piece ยังไม่จบก็ปิดเสียก่อน <chuckles> ครับผม
เสียดายมาก แต่เวลาผมมาซื้อนะผมจะซื้อแบบสมมุติผมซื้อ
อืม
volume 1
ครับ
ผมก็จะซื้อ2เล่ม
อืมครับผม
เล่มแรกคือซื้อไปอ่าน
อาๆครับ
เล่มที่2คือซื้อไว้เก็บ
ก็คือเหมือนเป็นสะสมด้วยแล้วก็ซื้อไปอ่านด้วย
ใช่ก็คือไว้อ่านก็คือหมายความว่า
ไม่ แกะเลยใช่ไหม
ไอ้สะสมคือเราไม่แกะเลยเรา
ครับ
คือห่อเราก็จะห่อไว้อย่างดีห่อไว้อย่างดีเลยแล้วเราก็
อ๋อ ครับ
เก็บเอาไว้อย่างดีเลยแล้วก็บางครั้งก็มีการฉีดน้ำยากันปลวกขึ้นด้วย
ครับ โอ้โฮแสดง
เอาจริงๆจริงๆอย่างงี้จริงๆเพราะว่าเราเป็นคนที่
ครับผมครับผม
ชอบสไตล์นี้อยู่แล้วแล้วเราก็
อืม ครับ
เล่มที่อ่านเนี่ยพอเราเห็นว่าเอ้ยคนญี่ปุ่นเขาเขียนการ์ตูนเขียนอะไรมันมีจินตนาการใช่ไหม
ครับ
เราในฐานะที่เป็นทั้งผู้เสพงาน
อืมอืม
เราดูทั้งอ่านมังงะดูอนิเมะแล้วก็อ่าน
ครับ
light novel เราก็เลยมองว่า
ครับ
เราอยากจะสร้างสรรค์ผลงานเนี่ยดังนั้นร้านดีๆแบบนี้สำหรับคนที่จะเป็นศิลปินหน้าใหม่เนี่ยถือว่าเป็นร้านที่มีคุณค่ามาก
ครับ ครับ อืม
เสียดาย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 ครับเสียดายเสียดาย
เสียดายเนาะ อืมๆๆก็นะครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะก็ยังไง ลองมาเดินระลึกความหลังกันดูนะครับครับยังไงขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับแวะมาแวะกันครับครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับครับ
ครับผม พี่ทำมากี่ปีแล้วครับที่ว่าอยู่ร้านเนี้ยนะพี่
ก็หลายปีอยู่
หลายปีไหมฮะ
ค่ะ
สักตั้งแต่เปิดเลยปะ
ไม่ ต้องพี่คนข้างในหนุนตั้งแต่เกิด
ไม่เลย คนข้างใน
ต้องไปถามพี่ข้างใน
อ๋อข้างในใช่ไหม
ใช่
แล้วพี่ก็คือมาก็ทำเกี่ยวกับตรงแคชเชียร์อย่างเดียวใช่ไหมพี่
เสื้อสีม่วงอะ ทำหลายอย่างทำทุกอย่างอ่ะ
ทำทุกอย่างใช่ไหมฮะ
ช่วยกัน
ก็รู้จักกับพี่อ้อก็คือมาช่วยงานหรือว่าไงฮะ
มาช่วยงาน
มาช่วยงานใช่ไหมรู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ยพี่
ค่ะ
วันนี้ผมว่าจะมาสัมภาษณ์พี่ก็พี่ไม่อยู่
พี่อ๋อ
<laughs> ใช่ก็เลย ไม่ได้มาผมไม่ได้นัดล่วงหน้าด้วยครับตอนแรกคิดว่าวันสุดท้าย
ใช่พี่เขาไม่ว่าง
ครับ ไม่ตอนแรกพี่บอกวันที่30วันสุดท้ายเปล่าพี่ ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ว่าเลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะพรุ่งนี้
ก็ เลยนะ พรุ่งนี้ผมคงไม่ได้มาแล้ว
เอาเหรอ
<laughs> ไม่มีแผนแล้ว
ท้ายน่าจะมา
ครับ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่เป็นไรพี่ก็ วันนี้ก็สั่งลาแล้วไม่เจอพี่ก็ไม่พี่ไม่ทำแล้วใช่ไหมฮะไปทำอะไรแทนนะพี่
ไม่ได้ทำหนังสือแล้ว
ยังไม่มีอะไรทำเพิ่มใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอเคครับพี่ ขอบคุณมากๆครับ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราจากลากันตรงนี้ กับร้านป่าการ์ตูนนะครับเดี๋ยวไว้ ถ้ายังไงมีคอนเทนต์อย่างอื่นนะครับก็จะมา นำเสนอให้ทุกๆคนได้ชมกันอีก แน่นอนนะครับ แล้วก็ นี่เป็น ภาพสุดท้ายนะครับที่เราจะได้เห็นกันก็ลาก่อนนะครับป่าการ์ตูนไม่มีแล้วนะครับ วันนี้ตอนแรกบอกวันสุดท้ายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเปิดพรุ่งนี้วันหนึ่งวันที่31ยังไงใคร สะดวกก็มาที่ร้านป่าการ์ตูนได้นะครับอยู่ด้านหลังผมนี่นะครับยังไงเชิญได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับผม สวัสดีครับ หลังจากที่เมื่อกี้ลงไปป่าการ์ตูนนะครับวันนี้ผมจะขึ้นมา ที่ร้านแฟนเทเซียนะครับ ยุค 90 เหมือนกัน ปรากฏว่า ร้านปิดครับทุกคน ร้านปิดครับ ร้านปิดไปแล้วครับ นี่ฮะ ร้านปิดครับทุกคน เฮ้ยโคตรไอ้นี่เลยอ่ะ โคตรช็อกอ่ะ ไม่ได้มาคือไม่ได้มา นานแล้วครับร้านปิดไปแล้วนะทุกคน ร้านแฟนเทเชียนะครับ โอ้โหเฮ้ย คือแบบงวดนี้น่าจะขึ้นค่าที่แรงจริงครับแล้วก็มีหลายที่นะ ปิดไปแล้วครับ โอ้โหอะไรกันเนี่ย แฟนเทเชีย ปิดแล้วครับ นะครับทุกคนปิดแล้ว นี่นะฮะ มุมบริเวณตรงนี้เคยเป็นร้าน ขายพวกโมเดลนะครับแล้วก็อุปกรณ์ทำโมเดล รวมถึงพวกกันดั้มต่างๆนะครับ เป็นร้านที่อยู่คู่เด็กยุค 90 มานานมากๆนะครับร้านแฟนเทเชีย ปิดไปแล้วนะครับ ไม่เหลืออะไรเลยครับความทรงจำยุค 90 กับเดอะมอลล์บางกะปิตอนนี้ เกลี้ยงเกลี้ยงครับบอกเลย นะฮะข้างหลังนี้ผมเกลี้ยงแล้ว ใจหายวะ ใจหาย ปิดไปแล้วอะ อะไรเนี่ย ผมไม่ได้มาสั่งลาเลย มาถึงก็เป็นแบบซุ้มปิดปรับปรุงไปแล้วนะครับ ช็อกเลย ปิดไปแล้วครับ เอาละฮะก็ จบแล้ว ไม่มีอะไรแล้วครับวันนี้ ขออนุญาตนะครับ เดินทางกลับแล้ว เดี๋ยวคงได้ทำคอนเทนต์นะครับลาจากกับ ทาง ร้านแฟนเทเชียนะครับผม ในยุคหลังโควิดนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ ไปก่อนแล้วฮะ